มาจ้าพี่น้อง วันนี้เราจะไปขายขยะกัน
ไป
เป็นโครงการของ อันหมู่บ้านเพิ่นเนาะจ้ะ
มาทางพี้จ้ะ
เจ้าถิ่นบอกว่า
ทางพี้ เออ มาขอเจ้าถิ่นเขาบ่ให้ผ่านทาง
จะไปขายขยะครับ
มาลองตองแต่ง
เดี๋ยวรถ
โอ้ รถมาลาดตะเกยแล้ว
เขาเอิ้นว่าราชรถมาเกย มาเกยมาราชรถ เว้ากลับกันจ้ะ
กับหลังกัน
กระสอบใหญ่ๆ นี่บ่ขายบ่นี่
เอาไว้สักก่อน
เอาไว้สักก่อน งวดหน้าก่อน <laughs>
งวดหน้าจังขาย รถขนขยะมาแล้ว รถเก็บขยะมาแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ รถเก็บขยะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ออกเดินทางได้ แงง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  ใจละคือไปบ่ได้ ทางคือแคบแคบ โอ้ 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 อันนี้ฮะ
เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องกำลังคัดแยกขวดนะจ๊ะ
บ่เด้อ เขาสิมีหยังฮอดบ่าย 3
เนาะจ้า ขยะ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว ขวดกระป๋องอิหยังเพิ่นก็จะคัดแยกออกเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากก็ขายเป็นขวดรวมไปเลยนะจ๊ะ บ่มีเวลามาคัดแยก ถ้าคัดแยกหมายถึงว่า นี่จั่งซี้แกะสติกเกอร์ออก เพิ่นก็บอกว่าจะได้ราคาดีกว่านะจ๊ะ แต่ว่าก็มันพอกระเทือนเนาะจ้ะ บ่พอสิได้มาคัด ไปจ้า ได้เวลาแล้ว
โอ้ รถมา my god รถ รถ
เฮาก็ต้องมองซ้ายแล้วก็มองขวานะจ๊ะ
มองซ้าย มองขวา จึ๊ด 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 จึ๊ด
<laughs> อารมณ์ดีแฮงมื้อนี้
เอา
สิได้เงินเหรอ
ที่เพิ่นว่านี่ เพิ่นบอกว่า เฮ็ดกับคุณไปนำ เต้นไปนำ เต้นกับคุณมันสิได้งาม
ไปขายขยะก็เต้นไปนำ
ขายขยะก็ขายเต้นไปนำ ขายไปนำ
เขาเจ้าก็เริ่มทยอยมาเนาะจ้ะ
รถ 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 มา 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 กลับมา เนาะ รถยังหลายๆ น่ะ จ้า ที่แรกเป็น โอ้ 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 โอ้
แม่ยายจนเมื่อแล้ว
นั่น ยากระปูก็จะเกิด ว่าแต่อีไม่
เนี่ยจ้ะ เขาเจ้าก็
ถ้าเราเจ็บคอแฮงเลยโอ้เหียก็ได้
เขาขายจั่งใดเดือนละเทื่อบ่นัด
แม่น เดือนละครั้ง
มีตติ้งเดือนละเทื่อนะจ๊ะ
อุ้ยเขาจนแล้วเบิดเลยตัวนี้
เพิ่นมีอันนี้นำตัวนี้ สมุด
เอออันนี้เด้สมุด
นั่นแหม เอามาเบิ่ง
สมุด
เนาะจ้ะ เป็นโครงการธนาคารขยะของ ตำบลนะคะ
หมู่บ้าน
แม่น
อ๋อเอาไปทางใดล่ะ
ก็เลยว่า แต่เหมือน ตอนแรก ก็พอได้นะ
เดี๋ยวก่อน
หลวงมากเลย ก็เลยงึดเลยว่าคือหลวงแห้ง
นอกจากก็จะเป็นขยะ ของสมาชิกที่เขาร่วมโครงการที่ได้เอามาขาย
เออ
ก็จะเอามาชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็จะลงรายการ
เดี๋ยวเขาเอาตัวนั้นม่วนใส่ ตัวนั้นมันลามมาเนาะมันก็จะออกมา
ก็เหยียบ
บ่ได้มันกำลังออกอีหยัง มันกำลังออกได้มันกำลังแดดเนาะ
เขาแล้วก็มี
ใส่ล่ะ ตัวนั้นบ่ไอ้อันนั้นม้วนฟิล์มที่เฮาแพ็คข้าวปุ้นน่ะม้วนแกนข้างในมัน ม้วน
รับเงินหรือเพิ่มเงิน
รับเงินบ่ถึง
เพิ่ม บอกให้เพิ่นเอาขวดมาเพิ่นบ่เอามานะจ๊ะ
บ่ได้รับเงินเลยแต่เพิ่มเงิน ตายเอาเพื่อแม่น จังสิได้รับ
เอามา เนาะจ้ะเพิ่นจะมี ใบรายการให้แบบนี้ โอ้
นั่นล่ะนั่นเอา
เนาะจ้ะก็จะมี รายการ นอกจากก็จะเป็นรายการ ถ้ามี เกิดการ เสียชีวิตเนาะจ้ะก็จะมีการหักฌาปนกิจศพเนาะจ้ะ น่าจะศพละ20ก็จะมีการหักแบบนี้ถ้าเราเอาขยะมาขายได้หลายก็จะหักไปเลยถ้าบ่ถึงก็เก็บเงินเพิ่ม ไปแล้วจ้าคลิปนี้เราก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ <laughs> ขายขยะแล้วก็จะกลับบ้าน ไปจ้า
ไปแซ่บไป
แน่อันนี้บ่ขายบ่
ขายที่หนัง
<laughs>
เราสิถามหา รถไปไสละนางกองใส่ขยะเบิดเลย
มันบ่พอเนาะ
เอา มันเป็นตาขายค่ะได้ละเบิ่งที่ละ
มัน ก็บอกว่ามันบ่พอ <laughs>
โอ้มันเองเบิดแล้ว ได้ซื้อตั้งแต่ค่าเก็บยาง
ไปจ้า กะ
โอ้ ผัก
ลาพี่น้องเฮาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อคลิปหน้าอาจจะได้เฮ็ดคลิปเก็บเห็ด
รถมันหลายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รถมันหลาย
ดาวเลี้ยวเดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย รถมันหลาย บ๊ายบาย